เด้อมาเด้อเพื่อนๆ นี่ แซ่บๆกัน แซ่บๆกันแซ่บๆกันเฮ้ยที่ยายบอกนะนี่ มันเปรี้ยวอันเนี้ย เปรี้ยวหวาน ห้าสิบห้าสิบ เราอยากจะคลุกอันนึง จะเด็ดใส่ เด็ดเอาที่มันยังไม่สุกเท่าไหร่ ว้ายเดี๋ยวมากินกันเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวจะกินแล้วยายก็จะอันนี้น่าจะเอาทั้งพวงโอ้ คิดไปคิดมาเออนี่ไอ้ท้า เอาทั้งพวงเลยจิ้มไปเลย เป็นตาแซ่บ ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาเพื่อนๆโอ้ยดูดิ น่าเสียดาย ฝนไม่ตก พอฝนไม่ตกแดดออก <laughs> มันไม่ชัด เด็ดแล้วเมื่อกี้มัน ต้องเอาแบบ ต้องเอาแบบ ที่มันยังไม่ไอ้นั่นมากนะ มันถึงเปรี้ยว ใครว่าไม่ล้างยายไม่ล้าง <laughs> ฝนตกแล้วเมื่อคืน อร่อยมาก น้ำมันเยอะเพื่อนๆอร่อย มันไม่ค่อยมีเนื้อ ดูดเอาแต่น้ำมันก่อนแล้วค่อยกินเนื้อ มันไม่ชัดนะเพื่อนๆแดดส่อง อร่อยครับ ดูดิ โดนนิดเดียวร่วงหมด อร่อยค่ะเพื่อนๆ มันเปรี้ยว มันเปรี้ยวห้าสิบหวานห้าสิบ แล้วมัน มันน้ำเยอะ กัดเม็ดมัน องุ่นแต่ละอันเม็ดไม่เหมือนกันนะ บางอันกินเม็ดเข้าไป <coughs> มันกัดลิ้น แต่อันนี้กินเม็ดเข้าไป มันมันดี อืม บางทีก็ ดูดเอาแต่เม็ดเปรี้ยว มัน <coughs> ตอนแรกต้นเนี้ยแฟนยายจะจะถอนทิ้ง มันเปรี้ยว อืม แกจะถอนทิ้ง เออ ไปไปมามาบางปีมันหวาน งง งงกับมัน จะถอนทิ้งแล้วนะตอนนี้ อืมแล้วยายจะเก็บไปทำน้ำผลไม้หมดแล้วนะพอพอหนาวมามันเริ่ม มันเริ่มร่วง เดี๋ยวจะไปเก็บไอ้นั่นก่อน ไอ้ไร้เม็ดก่อน นี่ต้องเอาแบบนี้นี่ นี่ อืม เอาอีกคำหนึ่งพอนี่ อืม อืม